สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ดีเจไอซ์พาเที่ยว แล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็มาคุยกันอีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกัน วันนี้ วันนี้หลายคลิปหน่อยเนาะ <laughs> นึกขึ้นได้ก็ คุยหลายคลิปเนาะ ว่าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็แต่บางวันก็มีภารกิจการงานนะคะ ติดงานหรือว่าเหนื่อยก็อาจจะว่างเว้นกันไป วันไหนมีเวลา วันไหนนึกขึ้นได้เนาะ ก็หรือว่าไป <laughs> ไป ไปฟังไอ้คนหน้าขาวมาก็มีเรื่องมาคุยกันหลายหัวข้อหน่อยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้กดไลค์ให้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบฟังนะคะ การวิเคราะห์ข่าวหรือว่าการเกาะติดสถานการณ์ลุงพลป้าแตนก็ขอให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อทนฟัง <laughs> ไม่ชอบก็ไม่ต้องทนฟังนะคะ เลื่อนผ่านได้เลยกดปิดได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่มีความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะฟังความเคลื่อนไหวของลุงพลป้าแตนก็ขอบคุณที่รับฟังค่ะ เข้ามารับฟังรับชมเนาะนะคะ วันนี้ก็ไปฟังตาชอดาวอังคารมา ที่จริงก็ฟังมา สองสาม วันแล้วแหละ แต่เข้าไปฟังอีกเนาะ กว่าจะทนฟังจบนี่ก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันเนาะ <laughs> นะคะ ก็พูดถึงลูกเขยลูกสาวแกเนาะนะคะ <laughs> แกก็เคย แกก็พูดถึงลูกสาวลูกเขยแกนะว่าตาก็เชื่อ เชื่อมั่นว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำน้อง เป็นผู้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำ เป็นผู้บริสุทธิ์นะ แต่แกก็ไม่สามารถที่จะปกป้องได้เนาะ ปกป้องคุ้มครองลูกไม่ได้ แล้วก็ห้ามปรามลูกไม่ให้ เอ่อ ด่าพี่สาวพี่เขยได้เนาะนะคะ ก็ปล่อยเขาด่ามาสองปีแล้วเนาะ ลุงพลก็เฉยเฉยเฉย สาเหตุที่เฉยเพราะว่าพ่อตาขอร้อง <laughs> พ่อตาขอร้องคงจะประมาณว่าอย่าออกมาด่าตอบโต้พี่น้องน้องๆเลยนะ อะไรคงประมาณนี้เนาะนะคะ แต่พอ เอ่อ ตาชอกลับไปอยู่บ้านเนาะ เอ่อ กลับไปอยู่บ้าน ก็บอกว่าแหมตอนช่วงมาอยู่บ้านลุงพลป้าแตนนี่นะ ก็อึดอัดเหลือเกิน อยู่ยากกินยาก ไม่เป็นตายูนะ ภาษาอีสานบอกว่าไม่เป็นตายู มันอึดอัดว่าอย่างนั้น ทั้งๆที่เรา เอฟ ซี เห็นก็แกก็ เอ่อ ก็เห็นแกแฮปปี้ดีเนาะ มีเพื่อนคุย มียูทูบเบอร์ลูกๆหลานๆอยู่รอบๆตัวแกเนาะ แต่แกก็คงจะนั่นแหละ รัก รักยายหกร้อย <laughs> รัก แล้วก็รักบ้าน คิดถึงบ้าน คิดถึงนา คิดถึงไร่ของแกเนาะ คิดถึงนา คิดถึงสวนแกเนาะ นะคะ ก็เวียนเวียนจะกลับไปหลายครั้งก็คงไม่ให้กลับอะเนาะ ยายหกร้อย แล้วก็ลูกๆทางโน้นคงไม่ให้กลับเนาะ ก็เวียนไปเวียนมา แล้วพอสุดท้ายก็กลับเข้าไปอยู่บ้านได้นะ ก็เขาจะไปเที่ยวกันนั่นแหละ เขาจะไปเที่ยวพัทยากันนะ คงไม่มีใครเฝ้าบ้าน ไม่มีใครเลี้ยงวัว ไม่มีใครเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะ ก็เลยให้ตาหกร้อยมาเฝ้าบ้าน มาเกี่ยวหญ้าให้วัว ของไอ้หน้าขาวนะดาวอังคารเนาะ ก็เลย ตรงนั้นแหละเป็นจังหวะได้เข้าไปบ้านไปอยู่บ้าน พอไปอยู่บ้านแล้วก็มาว่าออกมาว่าลูกสาวลูกเขยนะว่าไปอยู่ด้วยก็อึดอัดเนาะ เขาไม่ดูแล เออ ก็ช่วงนั้นลุงพลป้าแตนเขาก็มีภารกิจต้องไปที่จำปาดงเนาะนะคะ เขาก็ไปไปมามานะคะ ก็ ไม่มีเวลาได้ หุงหาทำให้กิน แต่ว่าก็มียูทูบเบอร์เนาะ คุณนาทีหรือว่าแอดมินอยู่ตรงนั้น เขาก็ดูแลอยู่นะ เขาก็มีคนทำงานอยู่ตรงนั้นเนาะ โดยเฉพาะคุณนาทีเนาะ เขาก็รักแล้วก็เคารพ ตานะ ก็เพราะว่าให้เกียรติว่าเป็นพ่อของป้าเนาะ ก็คุณนาทีก็ดูแลอย่างดีแหละนะ เอาใจชวนพูดชวนคุยนะ แต่แกก็บอกว่า เอ่อ แล้วถ้าช่วงที่แกมาอยู่บ้านลุงเนาะ แกทำกับข้าวกินเอง วันไหนที่ลูกสาวลูกเขยไม่อยู่ นะ ไอ้หน้าขาวหน้าดาวอังคารมันก็ด่าด่าเนาะ บอกว่า เออ พ่อต้องมาทำกับข้าวกินเองเนาะ <laughs> ต้องทำกินเอง หุงหากินเอง ไม่ดูแลพ่อนะ มันก็ด่าทุกวี่ทุกวันด่าเอาจริงเอาจังเนาะ บอกว่าไม่ดูแลพ่อนะ เอาพ่อมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ใช้นะ เออ นะ เอ่อ อยู่บ้านป้าก็ไม่เคยเห็นหยิบเห็นจับทำอะไรนี่เนาะ หญ้าข้างบ้านรกท่วมหัวก็ไม่เห็นแกหยิบสักหน่อยนึงเลยเนาะ <laughs> ไม่ จนต้องย่าอาทิ ย่าอาชิต้องมาทำความสะอาดนะ เพราะมันรกเหลือเกินเนาะ ย่าอาชิแล้วก็ยูทูบเบอร์เขาต้องมาทำความสะอาดข้างบ้านไปถึงหลังบ้านให้ลุงเนาะนะคะ หญ้ามันรกกลัวใครจะมาแอบแฝงมาหลบซุ่มอยู่เนาะ ตาดาวอังคารหญ้าสักเส้นหนึ่งก็ไม่เคยจะไปถกให้ลูกให้หลานเลยเนาะ ไม่เคยจับด้ามมีดด้ามพร้าไป ถากไปถางให้ลุงให้ป้าเลยเนาะ วันๆก็เอาแต่แต่งตัวหล่อโฉบไปโฉบมาเนาะนะคะ แต่เวลากลับไปอยู่ทางนู้น <laughs> เกี่ยวหญ้าเป็นคันรถคันรถเนาะ เกี่ยวหญ้าได้ที เอ่อ เป็นคันรถเลย เอาไปให้วัว อยู่บ้านป้าหญ้าสักเส้นหนึ่งก็ไม่ถก อันนี้เราก็มองนะ <laughs> ให้คนอื่นเขามาทำให้อ่ะ ย่าอาชีเขาเป็นคนอื่นก็ยังมีน้ำใจมาทำให้เลยเนาะ อันนั้นก็ ก็จะว่าคนแก่เนาะ ป้าเขาก็ไม่กล้าจะใช้หรอก เขาไม่ใช้หรอก เขาว่าพ่อเขาเป็นคนแก่ แต่คนแก่คนนี้แหละ พอกลับไปอยู่บ้าน โอ้โห ไปตัดหญ้าให้ควาย เอ้ยไม่ใช่ ตัดหญ้าให้วัวได้เป็นคันรถคันรถ ไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อย <laughs> นะนะคะ ก็ แล้วทำกับข้าว หัวข้อทำกับข้าวกินเอง วันไหนลูกสาวไม่อยู่ หรือว่ากลับดึกเนาะ เอ่อ ก็ไอ้แป้งมันก็ด่านะ แต่เวลาแกกลับไปอยู่บ้าน แกก็เห็นแกหุงหา หุงหาข้าวทำกับข้าวให้ยายหกร้อยกิน เนาะคงจะเป็นเป็นเป็นกิจวัตรของแกแหละที่แกต้องทำกับข้าวเนาะส่วนยายหกร้อยก็นั่งมั่งนอนมั่งคอยกินแล้วก็ไอ้หน้าขาวก็นั่งคอยกินทำไมอ่ะ ทำไมไอ้หน้าขาวหน้าดาวอังคารมันไม่ทำให้พ่อมันกินน่ะมันยังหนุ่มยังแน่นทำไมมันไม่ทำให้พ่อมันกินมันให้พ่อมันแก่ๆเจ็ดสิบ กว่าเนี่ยมาทำหัวหุงมาหาให้มันกินทำไม เออใช้คนแก่ใช้พ่อทำให้กินนะเนี่ยเนาะเวลาไปอยู่บ้านป้าโอ้เห็นมันด่าจังเลยเห็นมันด่าป้าจังเลยเนาะนะคะบอกว่าปล่อยให้พ่อต้องทำกินเองแต่มาอยู่ที่กลับมาอยู่บ้านตัวเองนอกจากทำกินเองต้องทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วย <laughs> ลูกก็โตยังกับควายแล้วเนาะยังต้องมาหุงข้าวต้มแกงให้ลูกชายกินอยู่เนาะนะคะอันนี้ก็ นะ เออ แล้วก็อะไรล่ะแล้วแกก็พูดถึงพูดถึงว่า เอ่อลุงพลลุงพลป้าแตน จะว่าทำนองว่าชอบเสนอหน้าแหละ <laughs> เป็นคนจิตอาสาจิตอาสาเกินไปใครทำอะไรก็จิตอาสาไปช่วยเหลือชาวบ้านคนนั้นคนนี้ใครไหว้ใครวานอะไรก็ไปทำชอบช่วยเหลือคนมีน้ำใจกับชาวบ้านนะจนตัวเองไม่มีฝาบ้าน แกว่าอย่างนั้นเนาะว่าจนช่วยแต่คนอื่นจนตัวเองไม่มีฝาบ้านจะว่าไม่มีเวลาดูแลครอบครัวทำนองนั้นแหละเนาะแต่สาเหตุที่แกไม่มีฝาบ้านไม่ใช่อะไรหรอกเราเพิ่งมารู้จากลุงพลออกมาพูดเมื่อไม่กี่วันนี้เองเนาะว่าสาเหตุที่ไม่มีฝาบ้านเพราะอะไรล่ะ <laughs> ถูกยายแก่คนหนึ่งโกงเงินเนาะคนที่แกเคารพรัก นะยายแก่ที่แกเคารพรักนั่นแหละโกงเงินแกนะบอกว่าจะซื้อที่ให้เนาะจะไปเอ่อมีญาติของเรานี่แหละเขาร้อนเขาร้อนเงินเขาจะขายที่ถูกๆนะเออเดี๋ยวแม่จัดการให้ก็ส่งเงินมาโอนเงินมาก็แล้วกันอะไรทำนองนี้เนาะสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเงินไปไหนสงสัยไม่ได้เอาไปให้เขาเขาก็บอกว่า อืมยังไม่ได้เงินยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รู้ว่าลุงก็สูญเงินไปกับเรื่องที่ตรงนั้นน่ะที่แม่ยายเป็นคนจัดการนั้นน่ะเนาะก็หมดไปสี่หมื่นบาทนะ นี่แหละ แล้วก็พอมาอยู่บ้านเนาะมาอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายเขาบอกว่าเขาคงจะนั่นแหละจะให้อยู่เลี้ยงดูพ่อแม่นั่นแหละเนาะก็เห็นฝาบ้านพ่อตาแม่ยายก็ตีห่างๆเอาไว้ไม่ได้เอ่อเรียบร้อยนะยังไม่เรียบร้อยตีห่างๆตีกั้นห่างๆเอาไว้นะ ก็แกก็มาทำมาปรับปรุงมาทำฝาบ้านให้พ่อตาแม่ยายก็คงจะหมดไปหลายหมื่นนะเนอะนะคะนี่แหละนะแกก็เนี่ยเห็นไหมแกก็มาช่วยเอ่อทำให้พ่อตาแม่ยายมีฝาบ้านเนาะ แล้วก็ถูกโกงที่โกงเอ่อเงินซื้อทงซื้อที่ไปเนาะก็ทำให้แกเลยแบบไม่มีเงินเนาะก็เลยนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้แกไม่มีฝาบ้าน ส่วนพ่อตาก็บอกว่านั่นแหละมึงอะมัวแต่ไปจิตอาสาไงเออเสนอหน้าแต่จิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองไม่มีฝาบ้านอะในทำนองนี้เนี่ยเนาะอยากเด่นอยากดังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาลงมานู่นขันอาสาเขาขึ้นไปเสนอหน้าอยากเด่นอยากดังนำพาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาออกนอกหน้านะเขาว่าอย่างนั้นเนาะว่าลุงพลเนาะเราก็มองเอ้าก็ลุงพลเป็นญาติน่ะแล้วทำไมญาติ ญาติญาติไม่มีใครขึ้นไปจะให้เขาคิดยังไงเนาะไม่มีญาตินำพาจะให้ใครพาเขาขึ้นไป จะให้ชาวบ้านเป็นคนนำพาขึ้นไปเหรอเนาะขนาดญาติยังไม่นำพาแล้วใครเขาจะนำพาเนาะก็ลุงพลเป็นญาติเนาะถือว่าเป็นญาติเป็นเขยคนโตนะก็นำพาเจ้าหน้าที่เขาขึ้นเขาแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักที่รู้จักแล้วก็ชำนาญเส้นทางตรงนั้นเนาะลุงพลก็นำพาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาไปดูสถานที่อะไรอย่างนี้แหละเนาะเวลาเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็น เหตุให้ตาชอออกมาบอกว่าลุงพลอยากเด่นอยากเด่นอยากดังจนหน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะโอ้ก็ว่าไปนั่นเนาะทำไมตาไม่นึกว่าเออเขาเจ้าหน้าที่เขาลงไปอ่ะ ถ้าญาติไม่นำพาคนในหมู่บ้านไม่นำพา ไม่นำทางเขาจะไปได้ยังไงใครจะให้ข้อมูลใครจะไปรับฟังความจากเจ้าหน้าที่เนาะอันนี้ก็ฟังตาชอมาเขาบอกโอ้ <laughs> ก็บอกว่าลุงพลลุงพลเอ่อจะบอกว่าพูดภาษาชาวบ้านบอกเจ้าหน้าเจ้าเสือกนั่นน่ะเนาะอยากเด่นอยากดังเอ่ออยากจะมีปมเด่นสร้างปมเด่นจนกลายเป็นปมด้อยตัวเองแกก็ว่าอย่างนี้เนาะนะคะอันนี้ก็เออนึกแล้วก็เออตานี่ก็ช่างคิดได้เนาะ <laughs> ว่าเขาอยากเด่นอยากดังจนหน้าหมั่นไส้ว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง ดีเจไอซ์พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ